ทุเรียนออกลูกแล้ว
มันมีหลงหลงอยู่เยอะอยู่
สี่ลูกหมอนทอง แต่ยังกินไม่ได้
ยังยัง
แต่มีลูกขนาดนี้เหรอ นี่เดือนธันวาคมวันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีแล้ว แต่มีอยู่แค่นี้ หมอนทองนะสี่ลูก ยังกินไม่ได้แต่ออกไวมากอันอื่นยังเป็นดอกอยู่เลย นี่ก็จะมีหลงมาปะปายอย่างนี้นะ ลองดูดอกอันนี้ดอกยังเป็นดอกอยู่เลย เน้นอีกทีนะตอนนี้เดือนธันวาคมนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด หมอนทอง ปีโควิดนะสองพันยี่สิบ มาแล้วมีแล้ว สี่ลูกแต่พ่อบอกว่ามันยังมีต้นอื่นอีกที่หลงมาแบบนี้นะครับ ลองดู